มาเด้มลุงเห็ดอะไรเอ็ม ใจะเย็นไม่ได้กินได้ชม
บ่
ไม่ได้มากินชมนะ
น้ำบ่มักบ่
อืม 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 ตัวอีก มาเดิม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 ปลาลุงเลย มาตะกัดก่อน อืม อ่ะ
ปิดตู้เลย
โตเลย
นี่บ่น้องแตวกินฮอดน่ะ
กินทอดนี่แหละ
กินฮอดยังบ่กินฮอด
กินทอดปลาแดก
อืม
กินกินทอดพ่อกินทอดแม่บ่
โอ้ยว่าซะ
มาเด้อปลาปลาลุงปลาลุงมามามา
กันแยงเข้าน้ำ
ไปกินยังยาย
ต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียก
อ้าวเอาหมดเลยลงไป
เอามาอีกว่านี่
นี่แหละเอาลงแล้วพู เอ
ตกเรือตกเรือตกเรือเนอะโอ้ยตกแม่
อ ตกเลยดู ตกเลยให้ ให้ตู้ยืนให้
ลงก่อนไปตู้ยืนหาไว้
แล้วขามาเลย
เออเดี๋ยวก่อยแจวกัน เดี๋ยวก่อยแจวกินมะขามก่อน
ตกแล้วลูกเด้อ
ดุงนี่แจวอย่างเด้ดุงนี่ สบายดียาย
โอ้สบายดี
เสียบร้อยนะขวดหนึ่งยาย จะเชื่อแล้วว่าเขาเปียกนะล้างแล้ว ล้างเศร้าๆสิก็ได้แล้ว
ไหนก็ได้ ขูด
ได้มันมีกระเทียมเจียวอยู่นี่นะ
มันจะผดจังใส่ไปปรุงก่อน แล้วก็เพใส่ป่ะ
อืม
แต่ไว้ใส่ไว้ใส่หรอ
หลังมันเลยสิ
อืมเราหิวเองเนาะ
ใส่ยังน้ำปะ
ตัวน้ำไหม
ไว้เอาไว้พุ่นเอาทอนพุ่น
หมอน
เอ็มไม่ได้ดื้อเราอ่ะเอ็มบอกว่านั่นชื่อตัดเครื่องเริ่มมาได้กินยังไง บ่พอใส่น้ำตาลเนี่ยมีตู้อยากน้ำ มาได้ปรุงนะคะจังนั้นจะถ่วยไปประมาณรส
ดื้อแล้วน่ะหูผู้เนาะ
มาแม่นตัดเครื่องแล้วเลย
ง่ายๆได้ครึ่งเลย
บ่
อืมมาเถอะถึงมือกับน้ำต้มน้ำผุดมันเลย
ตามได้เว้ย ติดชามเอา
อืมสามได้ ยาวพอดี
อืม ทำไมยังพายลายอยู่ตะเกียบวะ ผ้าของไฟของมันเลยเนาะเอ็มเนาะ
กินบ่เอ็มนี่ กินบ่นี่
บุญ บุญ
กินบ่นี่
เออ
เขา เขาให้ปลาลูกเบิ้งในหนองไม้ทางในน่ะ
ฮะ
เขาให้เพิ่นเบิ้งในทางในน่ะ
ดอกไม้
อิหยัง
ดอกไม้กับดอกระย่าง
หนองไม้เลย
หน่อไม้
หนองไม้นะเขาให้เพิ่นเบิ้งใน
หน่อไม้ เออเขาเปียกลูกสบายดีปะรุ่งก่อน
สบายดีนะมึงน่ะ
สบายดีงามลูกพ่อจะอยากกินขนมแล้วด้วย
ไม่ตู้เย็ก
สบายดีด้วย
ไม่ตู้เย็กให้หนองไม้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
เอาเลย อืมตู้ให้เราไปเบิ่งหน่อไม้แล้ว สบายดีปะรุ่งงามๆ ไป
หนูมือแม่ อุ้ย
เอฟซีถามว่าเอ็มบ่อยากไปโรงเรียนบ่วะเอ็มบ่อยากไปโรงเรียนบ่ไปบ่โรงเรียนอยากไปให้แม่เย็นเรียกเกี่ยวข้าวให้แม่เย็นไปหาเงินเด้อ
อยู่เพื่อนแม่ตู้เด้อ
อยู่เฮือนน่ะบลาไปโรงเรียนน่ะก็ให้ไอ้แพ่ขึ้นมาส่งน้ำป้าได้ไปน้ำเอ้ยพิงเอ้ยทราย
ตัวอยู่เพื่อนแม่ไปไทยเด้อ เด้อ
ไปหาเงินมาซื้อนมให้เจ้าเด้อ ได้บ่ บ่ บ่ได้เห็นบ่
น้ำก่อน
อืม
โอ้เหรอ
บ่ ตบ ตบกระเปียก ตบกระดูกหมูก่อน กระดูกหมูแล้วก็เทียมเจียวใส่ เนาะ มาหน้าบันนี้ปลาดุงเลย ปลาลูกปะปลาลงปะ ไปเลยมาลูกมาจ้ะได้ลงปะ ปะปะใช้หน่อไม้ไม่ตู้นะ
คุณในทุกในทุกเทียมคุณเป็น
ถ้าต้องเถียงกูนี่ได้จ้ะ
ทำได้คุณอะไรกับแม่
มันกับแม่น จะทงเลยนะ
ตาไป
อืม พอดว่าสบายไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดธง
ทางในคุณนาย
น้องแตวเสียให้เขาเอาเราไม่เพิ่นมาไว้อยู่เพิ่นบ่มีหม่องไว้โอ้ยว่ะ ก็ห้องนอน ใช่ ได้นะ
ของตู้เย็กที่ดอกตู้เย็กเออ
เท่านี้ เท่าใช่ได้เลยมีสี่หาธงนี่
พูดทั้งนั้นเลย
ไป เอ
หนึ่ง
อ พอปะลุงเอ้ยไผสนใจมาเด้อติดต่อมาได้ โอ้ ตู้เย็กไปหาแล้ววะ เป็นห้องนอนเราห้องเก็บเครื่องเราเลยนี่ เขาบ่นอนบ่ไหวเนาะบ่ได้ใช้บ่เยี่ยมบ่ใช่อยู่เนาะทางใต้บ่ อืม เนาะเอ็มเนาะ ห้องนอนอยู่นี่สำบาย
ขี่ที่ไม่ได้ขี่นกกระจาบกับพี่
นกมันเข้าได้อยู่เนาะเข้าทวนได้เนาะ
มันมาแต่ไซตะกี้น่ะเนาะโทรได้เมียนี่ วันนี้มันพัดหมด
อืม มามามาป้าก่อยเจียวกันบาดนี่ แซ่บปลาแดกแซ่บนะมันนะ
เอาไว้สิไปกินไปเลย
เราข่อยก่อยของข่อยเลย
ไม่ปรุงเป็นไม่ใส่ใส่นี่เลย
ป้าป้า อ่าบาดนี่เปิดผ้ามากินมะขามเอ๊ะมาปลาดุงดูลูก
สบาย
สบายดีเออปลาดุงดูปลาดุง
ตอนนี้กินข้าวกินข้ามก่อนนะที
ปลาดุงกินมะขามเด้อเอิญดู สองถ้วยปลาดุงเลย
อืม
แยกกัน
แบบสองยี่ห้อเลย
ของยี่ห้อของ ของข่อยกินแบบ ไม่ได้เฮ็ดกินได้กับน้องแตวกะ แต่งกับป้ากับประทาน
ตุ้ยนะครับเนาะ
อืม อืม
เอ้า
ตกชับ ไป ตึงให้มาขามเนาะ
อืมบางใหญ่ดิ
เดี๋ยวมึงดูฮะเฮ็ดเฮ็ดแบบผสมมึงดูเจ้านะ
บ่ได้ดอกเอไปไป กินมะขามเม็ดแบบผสมนี่ก็หัว
อืม เฮ็ดบ่เป็นบ่เอ็มได้เอ็มเบิ่งเจ้านะ
เอาไว้
หึเหรอ
อืม
มาดิเอ็มลุงเฮ็ดอะเอ็ม ใจะเย็นบ่ได้กินนะชม
บ่
บ่ได้มากินชมนะ
น้ำบ่มักบ่
อืม อืม ค่ะ อืม
อืมอร่อยมาก
เยี่ยมเลยเอ็ม อือ
ๆเยี่ยมเลย
อืม
อืม อืม
เด้อมาเด้อ นั่งเบิ่งป้ากับลุงยิ้มอยู่เหรอ
เนี่ย ห้องห้องแม่มากินไหม
ทำไมไป ไม่เห็นได้บ่เด้อ
อืม
ได้แพ้ดูได้แพ้เด้ แพ้ไปเอามะขามมาแล้วไปกินบ่ อืม อยู่อยู่นะ ธรรมชาติ
อยู่ให้อยู่หน้าเก่า
อืม อยู่อยู่นะคือเก่า
อืมกินส้ม
อยู่หม่องเก่า อ๋ออยู่โฮม
ส้มมะขาม
ชมมะขาม
โอ้ตัว
นี่รีดผ้าดุมันสิบาดมือ
นานเมื่อนะ
อืม
ใส่ผักกระเยงเนาะแบบสูตรเพิ่น
อืม ป่าป่า ที่สบุนบาทนะ เอา
เอาเบิ่งดูเจ้า
เหนียวตุ้ยตุ้ย
กิน กินแบบผสม
เดี๋ยวประชุมบ่
อืม
เฮ็ดได้อยู่บ่วันนี้เนาะ สั่งเจ้าเฮ็ดประชุม ขาม
ผักกระเยงนะแม่ ก่อนที่
ร้อนเป็นยังวะ อืม ตุ้ย มาเดิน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 ปลาลุงเลย มาตะกักก่อน อืม อ่ะ อืม
อืม เป็นยังไง ยกโป๊ะ
ก็ อืมจ้ะ บ่มีหยังคักอ่ะ
ปิดตูเลย
โตเลย
นี่บ่น้องแตวกินฮอดนะ
กินฮอดนี่แหละ
กินฮอดยังบ่กินฮอด
กินฮอดปลาแดก
อืม
จวดกินฮอดพ่อกินฮอดแม่บ่
โอ้ยภาษา
มามามา
โอ้ตัว
มามาเด้อปลาปลาลุงปลาลุงมามามา อืม
ผักกระแยงข้าวน้ำ แต่ไม่เปล่าเกลือไหม
ครับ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  เอ็ม
จำได้ป่ะอิ่มนะกินได้ป่ะ
กินได้ป่ะลูก
เพราะอ๋อตัว อู้หูย บ่เผ็ดบ่ เผ็ดบ่ บ่เผ็ด
เออ บ่เผ็ดอีก แล้วมันกินน้ำก่อนบัดนี้
กิน
เบิดช่องเบิดช่องหมาก
สอนมะขามเนาะ
แม่น
ไปเฮ็ดมะขามดอง
คำดอง ฮ่า บ่เย็นเผ็ดป่ะลูก แซ่บป่ะ ฮะ
บ่ได้กินของดองกินของเฮ็ดเองบ่
อืม
บ่อิ่มแม่นบ่แม่ตู้ว่าซั่นบ่
มักตีนถึกแล้วได้ลูกตะเกียบขอบไหมลูก
เนาะแม่นบ่ แม่ตู้ว่าสิติ อืม
เอากระเป๋ากล้วยให้ป้าหน่อย เอามาให้ป้าหมากหนึ่งเอา เอาหมากหนึ่งลูก มา ขอบใจเด้อ นั่ง ด้านนางมันถึกปอกแล้วก็ทับกระเทียอยู่
ยาไหมอ่ะนั่นนี่ยาไหม
เออเดี๋ยวขึ้นไปตั้งเอาดอกตั้งกินกระโดด ใช่ บอกมาครบบอกกินก้อนใช่
เอา มาปานนั้นบ่
บอกมึงได้นึกว่าหยอกเชียว
อืม แล้วเอามันหน่อยมือ
เออปลาลุงไงลูก เออปลาลุงมากินนะ ปลาลุงเอ้ยกินมะขามน้ำเอ็มเด้อ
เอาไปลงไหม
ให้เป็นเบอร์ปลาลุงนะ
บ่เป็น
โบเป็น มาเลยกินสมมะขามข่อยเด้อ อืม อาหารบ้านเมืองเฮา
น้ำเย็น
มาข่อยกินน้ำเย็นนะ น้ำเย็นได้ข่อยกินเด้อ ลงแบบไร
เอาก็น้ำเย็น ลงไปเลย
ลงรถบ่
อืม
อืม เอาว่าน้ำก้อนดูเอาว่า เอาน้ำก้อนให้เพื่อนในก้อนนั่งหิวเอออมหน้าเพชรได้
มันอันนั้นนะ มันเปื่อยมันอันนั้นหมดอ่ะ
โอ้ เอาจอกมาลูก
จอกมิตรกิดินเลยมั้ย
นี่นี่เอาน้ำน้ำป่ามาหลัก
ถอกน้ำแล้ว ถอกน้ำแล้วหลาน
อืม
ล่างให้มึงนะ
มาลงล่างลูกเอาลงล่างให้
ไอ้
ลงล่างให้ ลงล่างให้เด้อ ป้าซันเดี๋ยวขึ้นไปเอาข้าวเปียกมากินก่อนกินชมมะขามแล้วก็
อืม มาตอนนี้กินข้าวกิน
ยังไม่ได้กินข้าวครับ กินนี่ก่อนปลาลุงเลย เอ็มบุกินป่ะเคยกินได้ไหมเย็นป่ะ ป้าขึ้นกินข้าวเปียกป่ะลูกป่ะ
กินบ้างก็เปียก
จะกินน้ำป้าพี่บ่ให้ป้าลงมาให้ป่ะ
หืม
อืมกินอยู่พี่ป่ะ โอเคสันป้าขึ้นไปเอากันเด้อ อ่ะบาทนี่
อืม
กินกระเปีย ลองดูหันแซ่บบ่สีมือใส่เย็น
อันนี้เห็นว่า
สีมือใส่เย็น
ไม่ถูกมีก็ตัดมาแถวนี้เลยแล้วเนาะ
บ่ต้องไม่ใช่ไปถูแล้ว <laughs> ตัดมันประสิทธิ์บริยาวได้ ตัดว่าได้
ตัดมันจากไฟเนาะ
นี่ของสบุนตัวนี้นะ กินกระเปียกก่อนเข่าจังหวะกัน
อืมโอ้ยกินกระเปียกแล้วก็แล้วแล้วเขา กิน
<laughs> อิ่มได้กินลายจึงตุ้ยตี
อืม อืม
อืม
ก่อน
อ่ะบาทนี่ ฮะ ปวดละพา
มังนาวเลยจ้ะ คือบอกมาใส่แล้วบ่ใส่ใส่แล้ว
อืม
อืม
ใช่
นานมันก็จะไปเอา
มังนาวอยู่ในกกไปเอาไป
อืม
<laughs> หลังนาวอยู่กกผัวมังนาวก็เอาสดๆเลยนะจากกกเลย ค่ะบาทนี่ค่อยมาพักเที่ยงเนาะ พักเที่ยงกินข้าวเปียกก้อนมานี่ผู้เขาจะเย็นท่าพ่อเพิ่น ยังอย่าลงมานะป้าอีกว่านะ พอชงได้จะเย็น อยากลงมา ได้ยินลุงกับป้าบอกว่าถ้าอยากไปสวนน้ำนั่นขึ้นไปอยู่ในเมตู้ก้อนวะ วันนี้ เมตู้ ขึ้นมาอยู่ในเมตู้แล้วเห็นป้ากับลุงขึ้นมากับมานั่งเผาบ่ไปใส่เลย <laughs> ที่เทิงเทียงมืดผลกันมาเลย อืมป้าสันเนาะ มาลงเลยเดี๋ยวกินข้าวเปียกก่อนบาทนี่ ต้มข้าวเปียกเสร็จ <coughs> ใส่กระดูกหมู เนาะ อาหารบ้านเฮามาเด้อไปสนใจมาเด้อเนาะ เลย <laughs> มาเผาป้ากับลุงบ่เย็นเมื่อป้าบ่ เมื่อเถิง เอามาเด้อ โจมา
ปากลูกลูกแบบงาม
ลุงเลยชิเมื่อแล้ว
อย่างเด้อขอบไม่ใช่พ่อเตียงขอบแม่เบิ่งคักได้ แต่ก็ตั้งหลายแล้ว
มาไว้ มาไว้มาไว้ โอ้ยเนาะ <laughs> เตะไม่ดิมาดูมา โอเค ไปบาทนี้ ไปนั่งอยู่พุ่น ลูกหลานนี่เนาะ พี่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 นั่งอยู่พี่นั่งอยู่น้ำป้าพี่เจ้าสิเตะอันของลุงเตะอันขอบนะเด้อเด้อเด้อ ลุงยังโมมาอยู่ลุงกะ บอกเอ็มลุงมาได้กับมังนาวน่ะ
ได้
มันได้อยู่บ่มังนาวน่ะ
ได้อยู่ พอจะไปเอามังนาวน่ะมันได้มักชุบโอไปจัก
ฮะ
มังนาวไปสั่งก็เลยได้ก่อน
โอ้
เนาะ ฮะ กูเป็นใหญ่แท้
แม่นมันแม่นอยู่บ่มังนาวมันมักชมโบบ่
แต่จังว่านี่นะ ฮะ แต่ตัวนี้บ่เป็นบ่ เห็นมันใหญ่เนี่ยลองมึงเนาะ
ลองปาดเบิ้ง อืม
อ๋อแบบ เอาซีกหนึงก็ เหลือ
เป็นน้ำอยู่บ่ บ่เดือเต้สิเป็นบ่เป็นน้ำเนาะ
อืม
ป้าไปเอามังหน้ามาได้บักชมโอมาเพิ่นว่ะ
แม่น หมาบักใหญ่
หมักไง อืม มีหลายหน่วยบ่
ก็ลายแต่บ่ดกบ่ปีนี้ของเรา
แต่ก็ลกเลย
แม่น
น้าละสาวลกเราเอามาให้มันถุงยางหูหนึง
ก็มันอยากตายกันเรื่องนี้ได้กับเราอ๋อบ่มีคนในได้นี่นะ
เอิ้นไผห่ะ อืม
แม่นบักนาวอยู่
เราบ่เอาแล้วค่อย
หืม
เราบ่ใส่
ไม่ได้ปะ
กินอิ่มเลย
บ่มีน้ำ
แม่
มีน้ำหน่อยฮะ
อืม
อืม
จัง
อืม
อืม
แซ่บป่ะเฮ้ยไปเลยก็สุดยอดเฮ้ยไปเลย
จะ
สุดยอดเล
เอ
ย
อืมจ้ะ
อบ่เจ้ายันลุงลุงกับป้าไปใส่นี่ เจ้ายันลุงกับป้าไปใส่ป้า
อยากนอนก็บ่ไปนอน
อยากนอนเลย
ฮะ
อยากนอนวะนี่
มานั่งเผายังนี่นะ แต่เก่าบ่ได้แต่เก่าบ่ได้มาเผาใดแต่เก่ายันยานใด
อยากไปใส่
อืม
อยากไปใส่นะ ตัวอยากไปใส่
นี่เขา
ไม่เกี่ยวเขา
เออกินอิ่มเดี๋ยวจะไปใส่ ลุงลุงเมื่อนี่สิเมื่อลุงบ่ เมื่อบ่
จังหน่อยนี่ลุงเมื่อได้นี่จังหน่อยนี่
เมื่อบ่เมื่อน้ำประปาเมื่อบ่
เมื่ออันรับไปใช้ได้นี่รับไปใช้รับอัน
ไม่ใช่ดิ
ไปพิงแล้วอ่ะ
ตัวสิเมื่อลุงบ่ เมื่อบ่
หือ เมื่ออยู่ป่ะ
กินแล้วบ่
อิ่มเลย
เนี่ยเจ้ามากาม
กินแจ่วกินได้แต่ว่าอันเดียวปลา <laughs> ของน้ำมันอยู่ไกลโพด
อืม นั่งใครอยู่เนาะก็มีของน้ำแต่อันนี้ใครน้ำ
ยามแดงก่อนหายแต่พอเราขนบอกมานะ
หยับมาแม่
เมื่อไผ
มาแม่
เมื่อแม่
อืม
อ้าวมานอนนา
บ่เมื่อน้ำป้าบ่ ป้าไปหาเอ้ยพิงไปบ่
ไปบ่
ไปละ
บ่แม่เกี่ยวเขา
อืม
แม่คนเขาเอาตัวเมื่อกับป้าก่อนเด้อ
อืม
เด้อ
ง
ตาอย่างนอนเลย
มอ
พอดีได้ได้มาส่งข่อยติ
อืม
<laughs>
มอเต้
บ่ตีบ่กะยาซะ
อืม
อาจิมือนี่
เดี๋ยวจะจับตีเมื่ออ่ะบ่วงสดได้บ่วงสดได้
ลงชุดได้ลูก
จับถ้วยแล้วให้กับป้าดิ
ลงชุดสิ นี่ก็ป้าเลย อืม เจ๊ในกินข้าวเปียกมันนี่กินอาหารเสร็จ
อืม
ยังนอนอยู่ มันเตียงกันเพ่แล้ว
เดินมาล้างมือ
กระดูกนี่ต้องต้มให้มันเปื่อยๆก่อนเนาะ
แม่น
จากนั้น
บอกเย็นอยู่ต้มไปตั้งแต่เช้าว่าวะ
โอ้ยยุงหลายว่ะ
ต้มแซ่บมาไฟนั่นก็ลงไปเลย มันต้มนิ่งใครอยู่
ต้มแบบคล้ายๆกับหมูตุ๋นนะเนาะ
แม่น
ข้าวขาหมู
ตื่นว่ะนะ ข้างเลย
อืม สองเท้าแล้วก็หัวแอกยืนลึงบ่
อืม อืม
กินได้ก็นอนเว้นไว้เอ็มบ่
อืม
กินได้ก็นอนบ่เอ็ม
เอิ้นฮ้อนเอาเอ็มเนาะ
สัญญาณบ่มีเนาะ
บ่อิ่มเลยเอาอีกแล้วลุงเด้อ
โอ้นี่ก็จักสิบ่ได้บ่เนาะ
หืม
เอาไม่เบิดได้กินเลย
อืม
ก็ว่าตักหน่อยอยู่หน่อยเนาะ
อืม
โอ้คุยอยู่เมล นี่เพราะว่าป้าเตอน้ำมันใช้น้ำบ่หลายอะไร
เขาแบ่งเถิงนี่อยากกินหลายแบ่งเถิงเต็มห่อเลย
อืม
เช่นอืด
จะต้องกับน้องพิงมือนั่นนะเออกินมืออยู่เฮือมันนะ กินเครื่องหมออะ ใช่บ่หรอ
เยี่ยม เยี่ยม อ่ะ ป้าบอกว่าไหนป้าบอก
เมื่อเมื่อแรงเมื่อเมื่อแรงที่ที่ทำแม่เอ็มเอ้ยแม่แม่เย็นว่าคือเมื่อป้าน้องผิงเพิ่นน่ะคือบ่จอดเพิ่นน่ะ
โทรมาให้ดีแม่เย็นบ่จอดให้บ่จอดเช้านี้
อืม อืม ก็เอาน้องผิงกลับเมื่อตีนี่
เขาคิดว่าชุนเจ้าอยู่ในพุ่นใด
ตีแม่เย็นก่อนเพิ่นน่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาได้คิดว่าพามาบ่แน่บ่เห็นไหนเขามาบ่จอดจึงมึงนะ
อืม แบบพอดี
มันบังไว้นี่มันขอไม่หรอก
นี่แบบบีบแกเพิ่นนั่นหรือ
อิ่มแน่ว่ากินข้าวสักเนาะ มันก็อิ่มได้
บัดมันหยังบัดจิตบ่ให้แล่นไว้แม่เย็นคือแล่นไว้เพิ่นน่ะ
เห็นมันหนาวไว้ก็ได้
เอ อ โอ้ยว่า
ไม่คือบ่จอดไว้นะ
อืม
มาแล้วประเด็นนี้หายละ
อืม พาลูกพิงเมื่อให้แม่เย็นก่อนครับ
แต่หัวเนาะ
หืมกำพาเจ้าเมื่อก็บ่ได้ไปโรงเรียนนะลูกเอา
นี่ล่ะ
กินฮะ
เช็ดแต่มือนะแค่เช็ดมือแล้วอะเลย แต่มือเช็ดเลย
กาแฟไผ่บุ
แค่ตู้
ไผ่ประตูบ่ตู้ไอ้นั่นน่ะถึกประเด็กจะได้เดี๋ยวซักไม้กันเด้อนี่
มาเสียดิ
งานนั้นกลิ่นหอมนะเจ้า นั่งก่อน
อ่าเอ็มมาถิ่มมะขามแซ่แซ่ดึงอยู่นี่
แม่น ถามน้องเอฟได้
No. มันเน่าอย่างอีก
อืม
ถึงไปไหนว่ามันเน่า
มาเน่าเว้ย
โอ้ยกินกระเปียกสำลักอาหารพวก
อืมมีเพลง
ทั้งพูดก็เปิดเพลงส่งเทียงปะทะกัน
อะไรยุงหลายเนาะ
เนาะ
กลางเว้นก็มียุงว่ะอืมกบแกนเต็ม
แมนบ่
แม่นบ่อยู่
ฮะ
เป็น
แม่นค่ายขวาค่ายนี่บ่ซะ
ข่อยคู่
บ่มีนะ
เต็มเบิดน่ะแขนก่อนน่ะ
อืม
อืม
อ่าอิ่มอิ่มบาดเลย
หมุหมุนแดงหน่อยไหมเนี่ย
บ่นะ ยันค่ายอันนี้นะ
โอเคลุงเอ้ยได้เดบอกเนาะ
เลย
เลย เนี่ยเอาบ่กระลูกนี่เอาบ่จะเอาบ่
ของเราไม่มีกระดูกเลย
อืมเอา
อืมเอาก็เอาชิ้นก็ให้เราเอากระดูกก็ดอกอันเนี้ย
แล้วมันมันมีกระดูก
นี่นี่นี่
ที่นี้มึงไปกินเลย
ใช่ไหม อ่าลุงเก่าหายป้าเก่าหายเอ้ยแต่ว่าบ่ป้ากับลุงบ่แพง
พ่อพ่อ
อืม
ดำกับแพงอยู่
สไลด์สไลด์ข่างได้กินเนื้อหนาวมีเขียวเมื่อเมื่อเขียวเมื่อเขียว อืม
ยิงไงป้าลุงมึงดูค่ะยิงไงป้าลุงดูเขียวจ้ะนะบ่แม่นยิงยิง
อืม
ยิงดูค่ะ
เช็ดเช็ดมือนะ
ป้าสันโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเอ้ยช่วงพักเที่ยงกินส้มมะขามแล้วก็มากินข้าวเปียก ต้มข้าวเปียกเส้นซื้อข้าวเปียกมาแต่ตลาดเมื่อวานนี่มาต้มชู เถอะพ่อแม่เพิ่นกินแต่เพิ่นยังบ่อยากเพิ่นนะ เดี๋ยวเพิ่นสิกินน้ำดัง เดี๋ยวเรากินก่อนลงไปเฮ็ดเวียกก่อนเนาะ
อืม
ไปคลิปนี้ไปได้เด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบ่สุสุสุ
โดยสบายดี
อันนี้ค่ะนะ
คนเนาะโดยสบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีสบายดี
สบายดีอยู่ สบายดีฮันนะพี่อืม
มือกะ เออ ขักดี